สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราจะไป โกดังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะลองไปดูนะคะว่าทีมแอดมินเขาทำอะไรบ้างนะคะเราเพิ่งออกจากคาเฟ่นะคะ ตอนนี้ก็4 โมง4 5 โมงแล้วเด้อจ้า นี่บีบีนะคะเป็นคนถ่ายอยู่เฝ้าร้านก่อนนะคะ อันนี้บีบีกับน้องเทเทเป็นโซเฟอร์นะคะ ลมแห้งเลยเด้อจ้าเนี่ยเด้อจ้าบรรยากาศนะคะ อันนี้เรามาทาง วัดทางวัดนะคะประเทศพามาทางไหนเด้อค่ะ พามาทางวัดนะคะ ก็จะเลี้ยวขึ้นฝั่งนี้นะคะ ก็จะทะลุในบ้าน เพราะว่า มันมีหลายทางนะคะ บรรยากาศเรียวๆของเรานะคะ โอ้ยหนาวมากเลยค่ะ ก็จะไปดูนะคะว่าตอนนี้แม่คิงเตรียมงานไปถึงไหน แล้วก็จะออกไปช่วยแม่คิงนะคะ มีแม่คิงแล้วก็ทีมช่างทีมแอดมินนะคะ ไปดูกันเลย ไอ้ก็สิมีเสียงลมแน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าลมแห้งแล้วก็เราขี่รถมา อันนี้ฝั่งนู้นเราก็มองทะลุเห็นป้ายบริษัทเลยนะคะ ป้ายโกดังป้ายบริษัท เอาไปช่วยงานนะคะ เพราะว่าที่ร้านเงียบเหงาอยู่ช่วงนี้เพราะว่ามันลมมันหน้าหนาวด้วย เราก็สิมาทะลุ ทางใหญ่ ทางใหญ่ ต่างการทำงานนะคะการเตรียมงานนะคะเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศทุ่งนาบ้าน แล้วก็จะเริ่มไปนะคะ ไป เราจะเข้าไปดูนะคะ ว่ามีใครอะไรยังไงก็มีแอดมินนะนี่ สั่งเหมือนกัน อันมาต่อไฟใหม่นะคะ ระวังนะคะเพราะว่า นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะถึงแล้วถึงแล้วค่ะ สร้างเขาเจ้าเก็บสีอยู่ด้วยค่ะ ข้างในเขาก็ติดแอร์อยู่ สวัสดีค่ะ แม่คิงยังไม่มาเหรอคะ เอากลับมาถ่ายเบื้องหลังว่าจะมาถ่ายเบื้องหลังเป็นคลิปนะคะ อันนี้แอดมินติ๊กนะคะ
ทานให้ฉากมันแห้ง
อ๋อ เพราะว่าทาสีใหม่เหรอคะ
นะ
ทาสีใหม่บอก
พ่นพ่นพ่น
เอาแอดมินติ๊กคือสวยแค่แบบขาว
สวยไหน
กล้องสดแต่ขาวมากค่ะ
ดีบอก
จริง
ค่ะสวัสดีช่องไหนคะเนี่ย
เอ้า ช่องเก๋คุงค่ะ ทำไมมีแก้ว
อันน้ำสร้างเพิ่น
เห็นแบบโอ้ยแบบสวย
น้ำสร้างเพิ่นกินแตะมื้อคืน
นะคะ
นี่พระเจ้า
อันนี้ก็รอเพิ่นเก็บงานนะจ๊ะเพิ่นกำลัง เก็บงานแล้วก็ขนออกเราก็จะทำความสะอาดแม่นบ่จ้ะทำความสะอาดแล้วก็เตรียมงานนะคะ ยังไม่มีอะไรมาก เอ้าพี่เพนมาแล้วบ่ พี่เพนมาแล้วบ่ นี่นะคะ บอสเฮก็อยู่นี่ล่ะ อันนี้ช่างติดแอร์อยู่นะคะ อันนี้ห้องทำงาน บอสนะคะ นะคะ อันนี้เขาเจ้าก็ปรับพื้นที่ปรับดินอยู่เด้อจ้า นี่บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็น บ้านนอกดาวน์ โอ๊ยขี้ไก่ไหมคะโอ้ยลมแรงนะจ๊ะมื้อนี้ นี่นะคะอันนี้ก็จะปรับพื้นที่มารำวันที่1เราก็สิมาตั้งตรงนี้เด้อจ้า นะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวยังไงถ่ายให้ดูใหม่นะคะ แล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเตรียมงานจั่งใดแหน่เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง คัดแยกนะคะ ประเภทของดอกไม้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ ที่โกดังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อันนี้ข้างในเขาก็มาติดวอลนะคะ built-in ข้างในห้องบอลนะคะ นี่ค่ะ นี้ น้องพลอย เจ๊หญิงเรานะคะ สั่งเก๋คน ถ่ายคลิปของพี่เก๋ นะคะ สร้างคนก็มาเก็บงานของน้องแล้วจ้ะ เขาเจ้าสิเอาเต็นท์มาลงมันบอกเขาเจ้าสิเอาเต็นท์ลงมันมานะ นะคะ อันนี้จัดเรียงดอกไม้นะคะ อันนี้สร้างข้างล่างกำลังบินนะคะ ติดอันนี้ก็จะมาเอาเต็นท์มาลงนะคะ หลังจากที่เราจะพามาดูนะคะ นี่มันก็จะ อันนี้มันก็ปรับพื้นที่แล้วนะคะ หมอลำก็จะตั้งอยู่ตรงฝั่งนั้นนะคะหันหน้าเข้าโกดังเนาะ นี่อันนี้เต็นท์ก็จะลงตรงนี้สองหลังนะคะ บรรยากาศ รอบๆทีมงาน นะคะโกดัง ปรับข้างในกันด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูความคืบหน้านะคะใหม่ใน คลิปหน้านะคะ หลังจากที่เราจัดดอกไม้เรียงดอกไม้เสร็จให้แม่คิงนะจ๊ะ แม่คิงเพิ่นก็กำลังเฮ็ดสากนะคะ นี่นะคะ สวยงามมาก ก็ที่ไปเยี่ยมอันนี้ช่างน้อยนี่พี่บ่าวนะคะ นี่กำลังขึ้นโค้งนะจ๊ะเป็น backdrop นะคะไว้ถ่ายรูป คนที่เข้ามางานเปิดโกดังบอสนะคะ
ได้แม่แดงดีวะ สร้างสวนน้ำมายืดให้วันนี้ ยืดข้างหลัง ผมยืดลบไปให้ไหนกับผมไม่ลบหมดเลย ยิ่งตอบคุกยังอยู่เลย
สวัสดีค่ะ อีกสองโค้งมันบ่แม่ พ่ออยู่มั้ง แต่อันนั้นจะบ่พอ
ฮะ
อันนั้น
ว่า
อันดำๆนั่นจะบ่พอ
เออ
<laughs>
มันเห็นบ่
อันนี้ห้องพ่ออยู่
ใส่วะ
อยู่ออฟฟิศ
ออฟฟิศมองกันเข้าตัวน่ะบ่
แมน
แม่ว่าเห็น แม่ไปหามาแต่
อันนี้นะคะขึ้นโครง
โกดังไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือกันแท้เลยนะคะเนี่ย
หลายสองด้วยค่ะ
กันแท้จ้าไลฟ์สอง
หลายสองหลายบอก นี่นะคะฝากเลยกัน ดอกไม้ที่เราคัดสรรไว้นะคะ บัดนี้เราก็สิพันขาให้แม่คิง ให้ต่ออันใดมันสั้นก็สิต่อให้มันยาวเด้อจ้า คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่